ล้างมันเราก็ต้องล้างออกดีๆนึ่งเฉพาะทานสีส้มๆนะคะเพื่อนๆสีส้ม แครอทเนาะสีแครอทนะเขาเรียก คุณทัศนีเรียกมันแก้ว มันแก้วนะคะเดี๋ยวมันจะเสียเนาะ อยากกินแล้วค่อยนึ่งใหม่ แกะ ล้างมันเราก็ต้องล้างออกดีๆนึ่งเฉพาะทาน ล้างมันแก้วแต่เพื่อนๆนึ่ง จะนึ่งใส่กอยค่ะ ทานด้วยกันเด้อ ก็นึกอยากจะกินกอยเคยกินกอยไหมคะเพื่อนๆนะคะเดี๋ยวมันจะเสียเนาะ อยากกินแล้วค่อยนึ่งใหม่ แกะ มันแก้วนะคุณทัศนีเรียกมันแก้ว แต่บางท่านก็เรียกมันแครอท เรียกเหมือนกันไหมคะ ล้างมันแก้วแต่เพื่อนๆนึ่ง นะคะเดี๋ยวมันจะเสียเนาะ อยากกินแล้วค่อยนึ่งใหม่ แกะขอบคุณนะคะที่รับชมรับฟังนะคะ มันแก้วเหลืองนะคะเพื่อนๆ หวานๆเลยจ้ะเพื่อนๆสี สีออก สีออกแครอทนะคะออกสีส้มๆรัศนีชอบกินเนาะสีขาวไม่เท่าไหร่เนาะนึ่งเฉพาะทานนะคะ เนี่ยนึ่งแค่นี้พอ กินหมดนี่ค่อยนึ่งใหม่ เดี๋ยวมันจะกินไม่ทันนะคะเพื่อนๆ ก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆนะคะ สี สีออก สีออกแครอทนะคะออกสีส้มๆรัศนีชอบกินเนาะสีขาวไม่เท่าไหร่นะคะเดี๋ยวมันจะเสียเนาะ อยากกินแล้วค่อยนึ่งใหม่ แกะ ล้างมันแก้วแต่เพื่อนๆนึ่ง โอ้บ้านเช่าติดริมถนนเนาะ โพดโพได้ละ บ้านเช่าติดริมถนนคุณทัศนี เออ จะนึ่งกอยใส่ มันด้วยนะคะเพื่อนๆทานด้วยกันเด้อ เดี๋ยวสุกเดี๋ยวจะถ่ายให้ชมอีกรอบหนึ่งนะจ๊ะนะจ๊ะ บ้านเช่าติดริมถนนนะจ๊ะนะจ๊ะ ไปสกลคนดอนเขือง อ้าวแบตก็จะ ก็จะล้างถ้วยและเคสต่อไป โอ้ย ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะเพื่อนๆนะจ๊ะเพื่อนๆเนาะมีหลากหลายสายพันธุ์ขอบคุณมากนะคะที่รับชมรับฟังนะคะเนาะ ขอบคุณนะคะที่นำส่งระบบนะจ๊ะ มันแก้วนะคะขอบคุณนะคะเพื่อนๆขอบคุณค่ะ ก็จะล้างถ้วยและเคสต่อไป โอ้ย ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะเพื่อนๆเนาะนึ่งเฉพาะทานนะคะ เนี่ยนึ่งแค่นี้พอ กินหมดนี่ค่อยนึ่งใหม่ เดี๋ยวมันจะกินไม่ทันนะคะเพื่อนๆมาล้างนะคะเพื่อนๆตากเนื้อเพิ่งเสร็จ ก็นึกขึ้นได้ว่าซื้อกอยไว้ จะนึ่งกอยใส่ มันแก้วนะคุณทัศนีเรียกมันแก้ว แต่บางท่านก็เรียกมันแครอท เรียกเหมือนกันไหมคะ คอนเทนต์รอบตัวแล้วก็จะหมดตัวแล้ว คอนเทนต์รอบตัวแล้วก็จะหมดตัวแล้ว ขอบคุณนะคะที่รับชมรับฟังนะคะ มันแก้วเหลืองนะคะเพื่อนๆ หวานๆเลยจ้ะเพื่อนๆสู้ๆนะคะเพื่อนๆล้างมันแก้วนะคะเพื่อนๆก็มีเยอะอยู่แต่ไม่ล้างเยอะสีส้มๆนะคะเพื่อนๆสีส้ม แครอทเนาะสีแครอทนะเขาเรียก คุณทัศนีเรียกมันแก้ว มันแก้ว มันแก้วนะคุณทัศนีเรียกมันแก้ว แต่บางท่านก็เรียกมันแครอท เรียกเหมือนกันไหมคะ ล้างมันเราก็ต้องล้างออกดีๆนึ่งเฉพาะทาน ต้องเอากอยมาล้างเหมือนเดิม ก็จะล้างถ้วยและเคสต่อไป โอ้ย ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะเพื่อนๆ ก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆนะคะ ล้างมันเราก็ต้องล้างออกดีๆนึ่งเฉพาะทานนะจ๊ะเพื่อนๆ เนาะมีหลากหลายสายพันธุ์ขอบคุณมากนะคะที่รับชมรับฟังนะคะเนาะ ต้องเอากอยมาล้างเหมือนเดิม สู้ๆนะคะเพื่อนๆ ล้างมันแก้วนะคะเพื่อนๆ ก็มีเยอะอยู่แต่ไม่ล้างเยอะ ล้างมันแก้วแต่เพื่อนๆนึ่ง บ้านเจ้าติดริมถนนนะจ๊ะนะจ๊ะ ไปสกลคนดอนเขือง อ้าวเบ็ดก็จะสู้ๆนะคะเพื่อนๆ ล้างมันแก้วนะคะเพื่อนๆ ก็มีเยอะอยู่แต่ไม่ล้างเยอะ ขอบคุณนะคะที่นำส่งระบบนะจ๊ะ มันแก้วนะคะ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณค่ะ โอ้โหย ใกล้จะหมดตัวแล้วจ้ะเพื่อนๆ ขอบคุณนะคะผู้สนับสนุนท้ายคลิปนะจ๊ะ ขอบคุณนะคะที่นำส่งระบบนะจ๊ะ มันแก้วนะคะ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณค่ะ บ้านเจ้าติดริมถนนนะจ๊ะนะจ๊ะ ไปสกลคนดอนเขือง อ้าวเบ็ดก็จะสู้ๆนะคะเพื่อนๆ ล้างมันแก้วนะคะเพื่อนๆ ก็มีเยอะอยู่แต่ไม่ล้างเยอะ มันแก้วนะคุณทัศนีเรียกมันแก้ว แต่บางท่านก็เรียกมันแครอท เรียกเหมือนกันไหมคะ โอ้บ้านเช่าติดริมถนนเนาะ โพดโผได้ละ บ้านเช่าติดริมถนนคุณทัศนี นะคะ เดี๋ยวมันจะเสียเนาะ อยากกินแล้วค่อยนึ่งใหม่ แกะสู้ๆนะคะเพื่อนๆ ล้างมันแก้วนะคะเพื่อนๆ ก็มีเยอะอยู่แต่ไม่ล้างเยอะ สู้ๆนะคะเพื่อนๆ ล้างมันแก้วนะคะเพื่อนๆ ก็มีเยอะอยู่แต่ไม่ล้างเยอะ โอ้บ้านเช่าติดริมถนนเนาะ โพดโผได้ละ บ้านเช่าติดริมถนนคุณทัศนี ขอบคุณนะคะที่รับชมรับฟังนะคะ มันแก้วเหลืองนะคะเพื่อนๆ หวานๆเลยจ้ะเพื่อนๆ หมดแล้ว ล้างมันด้วยกันนะคะเพื่อนๆ มันแก้วนะคุณทัศนีเรียกมันแก้ว แต่บางท่านก็เรียกมันแครอท เรียกเหมือนกันไหมคะ มาล้างนะคะเพื่อนๆ ตากเนื้อเพิ่งเสร็จ ก็นึกขึ้นได้ว่าซื้อกอยไว้ จะนึ่งกอยใส่อ่ะโอ้โหย ใกล้จะหมดตัวแล้วจ้ะเพื่อนๆ ขอบคุณนะคะผู้สนับสนุนท้ายคลิปนะจ๊ะ จะนึ่งใส่กอยค่ะ ทานด้วยกันเด้อ ก็นึกอยากจะกินกอย เคยกินกอยไหมคะเพื่อนๆนะจ๊ะเพื่อนๆเนาะมีหลากหลายสายพันธุ์ ขอบคุณมากนะคะที่รับชมรับฟังนะคะเนาะ ขอบคุณทุก user ที่แวะมาส่งกำลังใจเพิ่มพลังบวกให้ ขอบคุณนะคะที่รับชมรับฟังนะคะ มันแก้วเหลืองนะคะเพื่อนๆ หวานๆเลยจ้ะเพื่อนๆ มันแก้วนะคุณทัศนีเรียกมันแก้ว แต่บางท่านก็เรียกมันแครอท เรียกเหมือนกันไหมคะ ล้างมันเราก็ต้องล้างออกดีๆ นึ่งเฉพาะทานเหรอ จะนึ่งกอยใส่มันด้วยนะคะเพื่อนๆทานด้วยกันเด้อ เดี๋ยวสุกเดี๋ยวจะถ่ายให้ชมอีกรอบหนึ่งนะจ๊ะนะจ๊ะ ขอบคุณทุกยู